งขึ้นไปเทิงพุ่นแม่ มานำอัปเดตเบิ่งหม่อง <laughs> เขาเจ้าไปซื้อไปขายกัน เขาเจ้าซื้อกันหลายบ่มื้อนี้ ในห้างมาหลายบ่ มื้อวันเสาร์ มื้อวันเสาร์นี่คนเขามาหลายเด้พี่น้อง หลายเด้ ฮ้อยโหน่งเบิดแล้วบ่
มานำเวียดนามเพิ่น
โอ้ มานำเวียด โอ้ เป็นลูกน้อง <laughs> คนไทยกลายเป็นลูกน้องเวียดเบิดแล้วพี่น้องช่วงนี้ หากินนำเวียดเด้ เงินเวียดมันหลายโพดบ่เนาะ เงินไทยมันไปไสเบิด คนไทยกลายเป็นลูกน้องเวียดเบิดแล้ว นี่พี่น้อง ในห้างเขามาหลายมื้อนี่ เขาแม่นมันได้ขายดี ควายมันหน่อยๆ แม่นเบิดแม่นในตลาด อ้าว อย่างหัวก็มีบัด <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ พุ่น นี่พี่น้อง ฝั่งทางนี้เป็นฮ้อยเวียดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็หลาย พามาเบิ่งพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใด มันคือได้ขายดีแท้ตลาดโคกเจริญ เอามาจั่งใดมันคือเบิดคู่เทื่อเนาะ มาเบิ่งว่าไผแน่มาขาย นี่พี่น้อง ไผแน่มาซื้อซะดอก คุณน่ะ นี่เวียดนาม ซื้อไว้เบิดแล้วพี่น้องนี่ เบิ่งโลด ควายจะว่ามันมีหม่องขายเด้อพี่น้องเด้อ มาตลาดโคกเจริญพี่โลด เขาเจ้าซื้อบ่อั้น รถเวียดก็สองพ่วง สามพ่วงพุ้นพี่น้อง พุ้นนะ อันนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นฮ้อยเวียดนาม นี่ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้เป็นฮ้อยเหนือบาดนี่ ฝั่งนี้พี่น้อง เป็นเหนือ นี่เขาเจ้ากำลังลำเลียงมาอยู่ ซื้อทั้งงัวทั้งควาย ฝั่งนี้เป็นฮ้อยเหนือ โอ้ บักนี่เขาเจ้าซื้อแล้วตัวนี้ เขาเจ้าซื้อหลายปานใดบักเถิกนี่ ฮะ ฮอดแสนบ่นี่
บ่
เท่าใด
75,000
โอ้ เขาเจ้าฮ้อง 120,000 มื้อเช้านี่ ขาย 75,000 เวียดซื้อเอาพี่น้อง <laughs> โอ้ ฮ้อยโฮมก็ได้ขายนะหมู่บ้าน เท่าใดละฮ้อยโฮมนั่น เอามาขายคักอีกติ ตัวละหมื่นได้บ่ล่ะนี่ หมื่น สามตัวนี่ 55,000 ว่าซั่นพี่น้องนี่ เอ้า ขายเข้าไปโลด เขาเจ้ามาซื้อขาย ให้เฮาเอามาขายเลยตัว เบิ่งแน่พี่น้อง รถเขาเจ้ามาซื้อ เพิ่นว่าขาย 50,000 ยังบ่หมานอยู่เนาะ อุ้ย ตายรถ <laughs> โอ้ รถหลายมื้อนี่ โอ้ นี่ก็ขายแล้ว ขายจักบาทละตานี่ สองตัวหรือตัวเดียว โอ้ นี่ 16 พี่น้อง เพิ่นซื้อขายกัน ขายเวียดนามเนาะ เพิ่นยังบริหารขยายอีกเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีหม่องจอดรถบ่พอ พี่ เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นมีแมคโครพร้อม ต้องการหม่องใด อันหม่องใดมันบ่พร้อม เขาแต่ว่าตีมาเพิ่นจัดให้เลยพี่น้อง บ่มีหม่องจอดรถบ่ เพิ่นจัดให้เลย เพราะว่าเพิ่นมีแมคโคร พุ้น เพิ่นกำลังถมแถวพุ้น เพิ่นเอาพี่น้อง เพิ่นกำลังขยายตลาดลงไปทางพุ้น เพิ่นมีหมากกะตัง นี่พี่น้องเพิ่นกำลังขยายอาณาจักรเพิ่นออกมาทางพี่ เพิ่นเฮ็ดหม่องขึ้นใหม่ตัวนี้แม่เนาะโอ้พ่อใหญ่เพิ่นก็ขายแล้ว หลายไปไหนแล้วนั่น ขายเวียดบ่เท่าไหร่ก็16,500โอ้เพิ่นเฮ็ดหม่องขึ้นรถใหม่บ่หม่องขึ้นงัวใหม่ โอ้ตลาดมันใหญ่ไปเรื่อยพี่น้องเนาะขยายตลาดออกมาอีก ผู้ใดอยากได้อยากเอางัวควายเขามาขายพี่น้องมาขายเด้อพี่น้องเด้อพี่นะ เพิ่นมีแมคโครต้องการมองไหนบ่มีมองขึ้นมันเชียร์ทันทีเลย นะ อันนั้นเวียดใหม่เข้ามาพี่น้องนะเวียดใหม่
ซุมนี้บ่ได้เห็นเทื่อเด้
เวียดใหม่เข้ามาใหม่ เขาเจ้าซื้อราคาดีตัวเวียดซุ่มนี่ เขาขายให้เวียดซุ่มนี่บ่ ได้ราคาดีมันบ่ พูดนะ
พอได้ลืมนะ
พอได้เล่มน้ำเขาเจ้าอยู่บ่ติ โอ้นี่พี่น้องเพิ่นกำลังขยายตลาดเพิ่น เพราะว่าเพิ่นมีเครื่องมือพร้อมเนาะ เขาแก่เพิ่นเป็นท่านอดีตสจ เพิ่นกำลังลงนายกหยังบ่จักของเพิ่นอยู่ นี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องเกษตรกรมีหม่องซื้อหม่องขายเพิ่นว่า แต่เก่าตลาดนี่น้อยน้อยพี่น้องผมมาใหม่ๆที่แรกบ้านนี้ใหญ่ตลาด บ่ได้เพราะ3 ปี3 ปีนี่เนาะ3-4 ปีนี่ล่ะ
คิดว่าใหญ่กว่าคือหม่องเด้
โอ้ใหญ่กว่าช่วงนะถือว่าในภาคอีสานเฮามองนี่เลยสิใหญ่กว่าหมู่ต่อไปเนาะในขณะอนาคตข้างหน้าเนาะ งัวควายเอาเขามาขายนี่เบิดพี่น้องเอาเขามาเลยนี่ตลาดโคกเจริญ
ท่าเรือยังบ่ฮอด
เออพาแรกเขาบ่พัฒนา อันนี้เรามีเครื่องมือเราพัฒนาเรื่อยๆ สถานที่ก็ดี เห็นบ่นี่พี่น้อง เพิ่นนั่นหันมองขึ้นรถมองอันขึ้นงัวบ่พอเพิ่นจัดให้ทันทีเลยนี่ เพราะว่าเอาแมคโครมา standby ไปเลย <laughs> เนาะ สะดวกมันขึ้นบ่ได้แล้วจัดให้เลยนี่พี่น้องนี่เบิ่งเอารถ มาขายพี่น้องขนเข้ามามาซื้อมาขายทั้งพี่ละตลาดโคกเจริญอำเภอสว่าง เมืองในห้อยเด้เมืองสว่างอำเภอในห้อยห้อยไม้ได้ขายใส่ทางเจ้า
ฮะ
ใส่ทางเจ้ามาขาย
อยู่พุ่นหา
ร่วงเทิงพุ่นบ่
หาคนบ่เห็นเลยเนี่ย
โอ้หาเจ้าของผู้ซื้อน่ะบ่เห็น โอ้ขายให้เวียดบ่เวียดใหม่หรือเวียดเก่า
เวียดใหม่
เวียดใหม่นี่เวียดใหม่อยู่นี่ เขาเจ้านั่งอยู่หลายๆไปสอบถามเบิ่ง
เวียดใหม่อยู่แต่ว่าเบอร์มันบ่คือกัน
บ่
ฮะ
70บ่
บ่หวยมัน
เบิ่งรหัสเบิ่งรหัสเบิ่งรหัส รหัสมันผู้เคยขายให้เวียด
เจ้เจ้าต้องคุณเด้อ
เจ้ใด
มันเป็นรถน้อยอยู่กลางตลาด
โอ้นี่พี่น้อง
ที่กับบ้านเทิง
เอาสี่มาติ มันขึ้นบ่ได้มันขึ้นบ่มีหม่องขึ้นงัวเขาเจ้าเอาแมคโครมาจกให้ทันทีเลยเป็นไงพี่น้อง ตลาดโคกเจริญแน่นอนบ่สะดวกสบาย ผู้บริหารเพิ่นเร็วเด้เพิ่นบ่ช้าเด้ เพิ่นต้องการให้พี่น้องเกษตรกรมีหม่องซื้อหม่องขาย อันนั้นหม่องใดมัน บ่มีมันบ่สะดวกเพิ่นจัดให้เลย นี่พี่น้องฟังนี่พ่อ รถแมคโครมา standby ไว้เลยแมันบ่ นี่เนาะ มันจังท่านผ่านเนาะแบบนี้เนาะ บ่แม่นว่าบอกแล้วบอกอีก อันนี้ขอแต่ว่าบ่มีหม่องขึ้น ขอแต่ว่าบอกรถแมคโคร standby ไว้เลยพี่น้อง นี่ ความสะดวกสบาย จัดให้ทันทีเลย มันสูง รถอัน 10 ล้อมันสูง มันขึ้นงัวบ่ได้ก็ รถแมคโครเพิ่น standby ไว้ จัดไว้เลย รถไถก็มี ตลาดโคกเจริญเพิ่นยังขยับขยายไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ หม่องจอดรถบ่ต้องห่วงหรอก โอ้ย เพิ่นยังถมที่เข้าไปข้างในพุ้น นี่เพิ่นถมที่เข้าไปข้างในพุ้น พุ้นควาย หมู่ควายของเวียดนามฝากควายไปก็ได้ เพิ่นสิขยายไปข้างในพุ้น แต่ว่าเพิ่นว่าสิซื้อหม่องนี้ เจ้าของเพิ่นบ่ขาย ติดขัดอยู่ เพิ่นขายให้ไร่เดียว เขาเจ้าบ่ขาย เพิ่นก็เลยปรับใหม่ตัวบาดนี้ ปรับใหม่ก็จัดการใหม่เพิ่นตัว จะถมที่เจ้าของ นี่แหละพี่น้อง พามาเลาะเบิ่ง เพราะว่าเป็นหยังจังมาเลาะ เลาะให้พี่น้องเฮาได้เห็นว่าตลาดโคกเจริญเป็นแนวใด ไผแหน่มาซื้อสิพี่น้อง แต่มีมนต์ไปหยัง ยังมาพอไปเบิ่งข้าไปเบิ่งงัว ไปหยังมาเลาะเบิ่งอันหม่องเขาเจ้าขึ้นรถ ขึ้นงัวขึ้นควาย บ่แม่นพี่น้อง เพราะจะเฮามาอัปเดต ว่าแต่ละมื้อตลาดเพิ่นบริหารไปแบบใด เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเด้อนะพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง เอาพี่น้องเบิ่งนี่แหละ คือเห็นนี่แหละ เบิ่งเอาโลด นี่แหละเขาเรียกว่าตลาดโคกเจริญน่ะ อำเภอสว่าง คำขวัญของอันอำเภอสว่าง เพิ่นว่าสว่างเป็นเมืองนายฮ้อยเด้พี่น้อง เพิ่นมาตั้งตลาดใส่บัตรเนี่ย โอ้ย ท่านเนี่ยพอ 3-4 ปีเบิ่งแหน่ตลาดเพิ่นยิ่งใหญ่แท้